กราบนมัสการครับปู่ค่ะ
เจริญพร
สามเที่ยได้แล้ววันนี้ <laughs> ลืมกดอัด กดแล้วกดผิดวันเนาะค่ะ ขออภัยเนาะค่ะ สงสัยเลขปู่สิแตกอีกแล้วว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เนาะค่ะ งวดที่แล้วนี่ค่ะ
เออ
งวดที่แล้วเนาะค่ะ เลขออก 345898 สามตัวบนคือ 898 สองตัวล่างคือ 87เนาะค่ะ สุดวินมา 98เนาะค่ะ 7ก็มีมาล่างพร้อมเนาะค่ะ มี 7ด้วยเนาะ ป้าน คือคักคือแน่เถอะล่ะครับปู่เลขงวดนี้ไหม เกือบแตกสามตัวแล้วเหรอแม่เนี่ย
ก็ว่าสิเอาสามตัวแตกสามตัวโตดแต่ว่ามาคิดตอนท้ายในภายหลังว่า เอ๊ะ คันมันมาเบิ้ลหน้าเบิ้ลท้ายหรือว่าหามนี่คือสิบ่ถูกแล้วเนาะมาเบิ้ลหามอีหลีได้บ่ถูกแล้วก็ บ่ได้ตัดสองตัวให้นำสองตัวบนนั่นน่ะบ่ได้ตัดให้พร้อม
ค่ะ นี่เลยค่ะ 798เนาะคันมันออก 798นี่แตกสามตัวมัน 898เนาะค่ะปู่เนาะ โอ้เสียดาย
แล้วมันก็มี87อยู่ในนี้นำถึงเด็กล่างก็ถูกอยู่ในนี้พร้อม
โอ้ยเนาะค่ะนี่เด่น78ก็มี78ไปล่างเนาะค่ะปู่เนาะนี่เนาะนี่ไหม
เออ
นี่
87 78นั่นแหละ
จ้า ไปดึกบนดึกล่างบัดนี้เลขไม่มาด้วยกันก็คือเลขดับนั่นล่ะ 9339เอาอยู่อิงติ้งบัดนี้
เอาอยู่แล้วคำนวณไว้ก่อนเด้อน่ะคำนวณก่อนมันดังเด้อน่ะ
เนาะ
มันดังย้อน สมเด็จพระพันปีเพิ่นสวรรคตซื่อๆเด้93นั่นน่ะ
อายุเพิ่นเนาะอายุเพิ่น
แม่นอายุพรรษาเพิ่น
บัดนี้แต่ว่าก็บ่มาอีหลีเนาะค่ะปู่คือแน่นอนคือคักแท้ซั่นน่ะ ดับเอาอยู่เนาะค่ะ
ปู่ก็อยากให้เลข
933
ปู่ก็อยากให้มันดังๆทุกงวดแล้วก็ให้มันมา ปะทะกับเลขบ่มานำกันของปู่แล้วมันจังมัน
<laughs> มันจังเข้าท่าดีค่ะปู่เนาะ
เลขดังๆอะมาให้มา ซ้นกันกับเลขบ่มานำกันของปู่มักแฮง
เอาปู่งวดนี้ให้แตกสามตัวเลยเด้อค่ะบัดนี้เนาะ ขอสามตัวแตก
คันบ่เบิ้ล หน้าเบิ้ลท้ายคันบ่หาม มีสิทธิ์สามตัวตดได้อยู่ดอก
เนาะโอกาสแตกหลายมากๆเลย เพิ่นเบิ้ลหน้า
คันเบิ้ลหามน่ะก็คือคันเบิ้ลหามก็คือเบิดสิทธิ์นะ
เพิ่นหาม หามกับเบิ้ล
ยกเว้นสองตัวเด้อยกเว้นสองตัว
บัดนี้ก็ สิตามต่อนะคะปู่รัฐบาลไทยแล้วค่ะ ปู่ซุ่มเงียบ
เออรัฐบาลไทย คลิปนี้เป็นชุดบนคลิปนี้เป็นชุดบนเด้อ
เผลอบ่ จ้า เผลอบ่ได้คือกันนี่เนาะค่ะปู่รัฐบาลไทยนี่ก็ได้ของปู่นี่ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ มีไทยมีลาวเนาะค่ะ เลขปู่ แล้วก็วันที่ 16 นะคะ พฤศจิกายน 2568 นะคะ เลขออกวันอาทิตย์เนาะค่ะปู่ วันนี้ ออกวันอาทิตย์ ว่างั้นออกวันเสาร์เลขสูงสูงเนาะค่ะปู่ เลขสูงขนาดเลย มีแต่ 789 มีอยู่เลขสามตัว ทั้งบนทั้งล่าง ไทยลาวบ่ว่าไทยบ่ว่าลาว มีเลขแค่สามตัวที่ออกนะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ชุดวินบ่ค่ะปู่ มีวินบ่จ้ะ
มี มี
มาค่ะปู่ มีตัวใดแน่จ้ะ
วินห้าตัว มีเลข 8
8 ค่ะ
เลข 4
4 ค่ะ
เลข 7
7 ค่ะ
เลข 3
3 ค่ะ
เลข 2
2 ค่ะ
บ่รู้ว่าไปถืกชุดดับ เลขดับของผู้ใดบ่ เอฟซีเป็นนักคำนวณ ดับตัวนี้เด้ ตัวนั้นเด้ แต่ว่าปู่ก็มีสูตรดับในตัวอยู่ แต่ว่ามันเป็นกลายเป็นเด่นชนดับ ดับชนเด่น ปู่ก็เลยเอามันมาเลยแต่เด้ บัดนี้จับวินเด้อ บัดนี้จับวินสามตัวบนเด้อ ได้เก้าหางคือเก่า
ค่ะ ปู่มาค่ะ
847
847 ค่ะ
843
843 ค่ะ
842
842 ค่ะ
873
873 ค่ะ
872
872 ค่ะ
832
832 ค่ะ
473
473 ค่ะ
472
472 ค่ะ
732
732 ค่ะ
วินสามตัวมันจะได้เก้าชุด บัดนี้จับตัดสองตัวบนให้นำเด้งวดนี้
จ้ะ
43
43 ค่ะ
47
47 ค่ะ
48
48 ค่ะ
72
72 ค่ะ
73
73 ค่ะ
83
83 ค่ะ
มานะ บัดนี้ ฟันเน้น ฟันเน้นไว้เลย
ค่ะ ตัวใดจ้ะปู่
สามตัวเน้นไปสามชุด เน้นไปที่ 843
843ค่ะ
872
872ค่ะ
472
472ค่ะ
สองตัวบนเน้นไป3ชุด43
43ค่ะ
4 47
47ค่ะ
72
72ค่ะ
เลขบ่มานำกัน
เลขไม่มาด้วยกัน
ตัวละพัน
จ้ะ
ให้ตัวละพันก็บ่ซื้อ
เลขไม่มาด้วยกัน
จ่ายบาทละพันก็ไม่ซื้อ
จ้ะเลขไม่มาด้วยกันตัวไหนปู
1551
มีนะคะ1551นะคะ
สองตัวบนสองตัวล่าง10หน่วยบนล่างไม่มาด้วยกัน1551แต่ว่ารางวัลอื่นก็มีให้ลุ้นอยู่3ตัวหน้า2ครั้ง3ตัวท้าย2ครั้ง รางวัลใหญ่ก็2รางวัลที่2 3 4 5ก็มีรอให้รอได้ลุ้นอยู่ ไผคำนวณได้ฝันได้หรือไปได้มาทางใดว่าเลขเด็ดเลขดังเลขแม่นกะแต่มันตรงกับ1551กะมั่นใจก็ซื้อไปเลย มั่นใจก็ซื้อได้บ่ได้ห้ามว่าบ่ต้องซื้อ แต่ว่าสำหรับปู่นี่จ่ายบาทละพันก็บ่ซื้อให้ก็บ่ซื้อเพราะบาท1551
<laughs> เอา ปู่ขออนุญาตทวนตัวเลขก่อนเด้อค่ะ ปู่ซุ่มเงียบเนาะค่ะรัฐบาลไทยเนาะ16พฤศจิกายน2568เลขออกตรงกับวันอาทิตย์เนาะ ชุดวินเนาะค่ะมี8มี4มี7มี3มี2นะคะ เป็นสูตร900แลก50,000แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
แล้วก็3ตัวมี847 843 842 873 872 832 473 472 732เน้นที่843 872 472ส่วนเลข2ตัว43 47 48 72 73 83เน้นที่43 47และ72เลขไม่มาด้วยกัน1551นะคะทั้งบนทั้งล่างถูกป่ะคะปู
บ่มานำกันทั้งบนล่าง
จ้ะ แต่ว่าเลขของปู่นี่ไปบนไปล่างได้ด้วยเนี่ยค่ะ มีบนมีล่าง คือของบางหันเนาะค่ะปู่
ใช้วิจารณญาณดู จับเบิ่งทิศทางมันไปนำ คืองวดว่างหันปู่ก็บ่ได้ตัดสองตัวให้ มันก็ไปเข้า 98 89 มันก็มาเข้าล่าง 87 78 เป็นจังซี่แหละ มันอยู่ในห้าตัวเด่นนี่ล่ะ ในห้าตัวเด่น แต่ว่าคันมันเบิ้ลหน้าเบิ้ลท้าย หรือว่ามันหามจังซี่ก็สามตัวโต๊ดก็สิยากอยู่ มาลุ้นว่างวดนี้คันมันบ่เบิ้ลหน้าเบิ้ลท้ายเลย มันบ่หามพร้อมเนี่ย มันสิเป็นจังได
ก็ลองไปพิจารณาดูเนาะค่ะ ไม่มาด้วยกัน 1551 เนาะค่ะ บ่มานำกันก็เอาอยู่ ปีนี้ก็ทั้งปีแล้วเนาะค่ะปู่เนาะ
ยังบ่หลุด
จ้ะ เอา ปู่อวยพรเอฟซีมีโชคนะค่ะปู่ อวยพรนะ
บ่รู้จักว่าสิอวยพรจังใดจังสิถูกใจเนาะ
<laughs>
เอาเป็นว่าคันมักกะจัด ขัดกะผ่านไป บ่ว่าสิเป็น 1551 คันบ่เชื่อก็พากันซื้อ ฝันได้ก็ให้ซื้อ เลขที่เจ้าของมักน่ะอย่าถิ่ม นั่นล่ะ ซื้อตัวใดก็ขอให้ได้เงิน ได้คำมานะ แก้วบ่ต้องไปกำมันดอก แก้วมันเบิดเงิน <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เจริญพร
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ กราบนมัสการค่ะ ก็เป็นแนวทางของปู่ชุ่มเงียบเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง ในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาตลอด แล้วก็ติดตามปู่มาตลอด ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลที่ 1 เด้อ ซื้อสลากกินแบ่งไทยเนาะค่ะ ขอให้ถูกทุกๆรางวัลที่มี 1 ถึง 5 สามตัวหน้า สามตัวท้าย เฮงปังดังรวยทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ